สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวด้ายเย็บหนังนะคะ ที่เรียกว่าด้ายลินินค่ะ ด้ายลินินนะคะก็คือเป็นด้ายที่มาจากธรรมชาตินะคะ มาจากพืชนะคะ มาจากต้นแฟลกซ์นะคะ ซึ่งจะมีลักษณะนะคะ คล้ายๆกับเนื้อผ้าคอตตอนนะคะ ซึ่งด้ายลินินเนี่ยมันจะไม่เป็นเกลียวเนาะมันจะแบบมีความเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ ราคาเนี่ยก็จะสูงกว่าด้ายโพลีหรือว่าด้ายไนลอนนะคะ ซึ่งด้ายลินินเนี่ยคุณสมบัติของเขาเนี่ยก็คือสำหรับเย็บมือเลยนะคะ ก็คือเย็บจักรเนี่ยไม่สามารถเย็บได้นะคะ เพราะว่ามันจะขาดเนอะก็คือไว้สำหรับเย็บงานหนังนะคะ ที่เป็นงานมือหรือเป็นงาน craft นะคะ handcraft นะ แล้วก็ด้ายเนี่ยจะมีความเนี้ยบนะคะ แล้วก็เส้นเนี่ยจะดูเล็กกว่าด้ายโพลีนะคะ หรือว่าด้ายไนลอนเนาะ แล้วก็ด้ายลินินตัวนี้เนี่ยเวลาเก็บด้ายเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ มันลนไฟไม่ได้นะคะ ไม่เหมือนโพลีเอสเตอร์นะคะ มันจะต้องเก็บด้ายด้วยการเย็บเก็บด้ายเอานะคะ ก็คือไม่สามารถลนไฟได้ค่ะ แล้วก็ความเป็นธรรมชาติของลินินเนี่ยลักษณะของด้ายเนี่ยเมื่อเราทำเป็นสินค้าแล้วมันอยู่ในตัวสินค้าแล้วอยู่ในตัวกระเป๋าใส่นาฬิกาหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นขุยนะคะ อันนี้คือความธรรมชาติของด้ายลินิน ถ้าเพื่อนๆจะสังเกตเนี่ยว่า เอ๊ะทำไมกระเป๋าที่ใช้ด้ายมันเป็นขุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นด้ายที่มาจากธรรมชาตินะคะ ก็คือที่ร้านเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ขนาดค่ะ ขนาด L45 และ L55 นะคะ ถามว่าแต่ละขนาดต่างกันอย่างไรนะคะ L55 คือขนาดใหญ่กว่านะคะ ก็จะใช้กับส้อมที่มีขนาดใหญ่นะคะ ส้อมตอกเนอะที่มีขนาดใหญ่หน่อย ส่วน L45 นะคะ จะเป็นขนาดเล็กค่ะ ถ้าส้อมคุณเล็กมากถี่มากๆเนี่ยคุณก็ใช้ L45 ได้นะคะ ซึ่งด้ายลินินตัวนี้ของทางร้านเนี่ยพร้อมเย็บนะคะ ไม่จำเป็นต้องรูดแว็กซ์เพิ่มนะคะ หรือถ้าใครอยากได้ความหนืดขึ้นมาเนี่ยก็สามารถรูดแว็กซ์เพิ่มได้นะคะ ทั้งหมด 28 สีไปเลือกใช้กันได้เลยนะคะ